เผืิดยักษ์ตัวนี้นะครับชื่อกล้องสยามนะครับเผลอกเพกษ์เมืองตักกศิลานะครับคือเผืิดยักษ์เมืองมหาสารคามของเรานะครับกล้องสยามนะครับเป็นลูกแก้วฟ้านะครับตอนนี้กล้องสยามมีนัเชื้อจําหน่ายนะครับโดนละห้าร้อยบาทนะครับชุลละห้าพันสิบสองหลอดนะครับและทางฟาร์มเราเปิดรับประสมจริงนะครับคือในราคาห้าพันบาทนะครับประกันสามครั้งนะครับ จุดเด่นของกล้องสยามนะครับจ่ายลูกกระบาลเขาใหญ่ครับกระดูกแข้งขาใหญ่ยาวหนาลึกนะครับผลงานกล้องสยามนะครับตัวนี้ชื่อของสยามนะครับอายุ21เดือนนะครับสักกัดฟาร์มสีดีมานะครับจุดเด่นกล้องสยามจะให้ผลงานนะครับคือกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่สามารถเอาไปพัฒนาปรับปรุงกับแม่พันุเล็กๆได้นะครับส่วนตอนที่สอนะครับเจ้ายูโรนะครับ ดายูโรสังกัดสีธันนนาร์นะครับพุ่งลงสนาม่อเชานะครับรุ่นอายุไม่เกิน18เดือนนะครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับหรือว่าอันดับที่2นะครับส่วนอีกตัวนะครับตัวนี้อายุ14เดือนนะครับถือว่ามาดีนะครับต้องให้ยางจุดเต่นจ่ายลูกก็คือนะครับจะคล้ายๆพ่อหมดนะครับส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับ0651174825นะครับที่ตั้งครามก็คือบ้านโพนนะครับตำบลโพนทองอำเภอชิดยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับอขอบคุณมากๆนะคะครอบครอบ,ครอบครัวกล้องสยามจากเบนจามาฟาร์มสำเนียงเริ่มหายแล้ว <laughs> วันนุ้ยเรื่องเพีย้ยนเลอนะ